บากให้เชือกรัดก่อนไม้มีน้ำหนัก กันไม้ลื่น โอเคอ้าวเบรกไม้มีน้ำหนักนะ หึ อึ๊บ ปล่อยมือเลื่อยเลยฮึบ ต้องมาจับฝั่งนี้หาเต็มตัว รับแรงกระแทก ไป เบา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 ได้กระแทกไม่ได้นะพื้นเป็นนี่นะ เบาๆนะ เยี่ยม